ครับผม ครับผม
คนไหน
สิบสามคนแรกอะก็คือแต่ว่าไอ้สิบหกคนที่มาตอนหลัง
ตอนหลังที่มันคัดแยกเขาเขาเข้าคนมันบอก เขาเข้าคนอ่ะเขาตีเป็นผู้เสียหายเขาที่บอกว่าตอนแรกที่เขาว่าวิดีโอคอลเสร็จกันไม่นานกันหน้าหรอก อ่าที่แรกว่าจะแจ้งข้อหาของเรื่อง อ่า มันก็เลยเอา ที่เขาที่สุดที่สุดถ้าเอาส่งกลับไปทางนั้น ทีโอจีเซ็ตความ
นะ
ข้างบนผู้จัดการ
คือนะฮะก็ก็
อ๋อคือคนเดียวกับผู้จัดการใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับนั่นแหละครับครับ
นะครับ
หลิวหลิวนี่คือผู้จัดการ
ใช่ครับ
หลิวนี่เป็นเป็นเป็นหัวหน้ากระบวนการนะครับ
ครับ
ก็ก็เห็นเห็นเห็นชัดเจนนะครับ
อันนี้ออกหมายจับไปแล้ว
นะครับก็ นี่ฮะ ตัวตัวตัวนายหลิวเนี่ยก็จะเป็นเป็นหัวหน้ากระบวนการนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นเอ่อ คือวันนี้เราทำนะแล้วตัวนี้เป็นหลิวนะครับนะหลิวเนี่ยตอนนี้หลบหลบหนีออกไปก่อนนะครับวันนี้เราต้องทำเป็นหมายอินโปเป็นหมายแดงนะครับเพื่อที่จับกุมตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนผู้ต้องหานะคนนี้จะเป็นผู้ดูแลก็จับไปแล้วนะครับ ส่วนทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมดที่ท่านเห็นนะครับนะจับไปแล้วมีทั้งหมดมีสิบหกคนนะครับนะก็มีเครื่องมือก็มีทั้ง ถุงอันนี้ก็นายอนุสรณ์นะตอนนี้ก็อยู่เรือนจำนะครับนะเป็นคนไทยที่เป็นคนจัดหา ที่พักต่างๆนะครับคนนี้ก็เป็นคนที่เอาสตางค์มาจากตำรวจนะครับนะคนนี้นะครับที่อนุสรณ์ เราแยกไว้เป็นสองส่วนนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนต้องช่วยประชาสัมพันธ์ว่า พ่อแม่ทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ดูแลลูกให้ดีนะครับนะให้ลูกต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็คือเป็นความเสียหายที่เกิดกับจิตใจเด็กไปตลอดชีวิตนะครับซึ่งเราก็ต้องเอาเด็กเหล่านี้เข้ามาสู่กระบวนการต้องให้เด็กเหล่านี้กลับไปสู่วัยเรียนได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นมาตรการในการดำเนินการในเวลานี้นะครับครับมีมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
ครับนั้นเราเราเข้ารับเลย
ได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าผลการสืบสวนสอบสวนคดีสำคัญ
จริงนะครับนะโดยการให้มีการ ร่วมเพศมีการบังคับเด็ก ในการร่วมเพศเนี่ยเพราะฉะนั้นในเรื่อง การส่งข้อมูลก็มีการส่งไปทางแพลตฟอร์มของจีนนะครับนะ ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยชื่อว่าแพลตฟอร์มจูโซ่นะครับนะ เวลามีการร่วมเพศเนี่ย ก็ ระยะระยะเวลานะครับนะก็มีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับนะก็เรียกได้ว่าแทบจะตลอดเวลานะครับนะ กลางวันและกลางคืนเพราะฉะนั้นรายได้นะครับนะฮะ คือในการดำเนินการของกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะครับนะในผู้กระทำผิดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรามีการจับกุมตัวไปแล้วทั้งหมดเนี่ยมีสิบเจ็ดคนนะครับนะก็เป็นคนจีนนะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็คนไทยแล้วก็คนลาวนะครับคนจีนมีสิบคนนะครับ หัวหน้ากระบวนการคือคนจีนนะเมื่อในการร่วมเพศนะครับ ก็มีการส่งภาพเนี่ยไปยังแพลตฟอร์มของจีนส่งไปยังประเทศจีน รายได้ในแต่ละครั้งนะครับนะฮะ ก็ประมาณรายได้ที่เข้าไปสู่คนจีนนะครับแต่ละครั้งของการออนไลน์ของการส่งภาพต่างๆเนี่ยนะครับนะครั้งละห้าแสนถึงแปดแสน นะครับ นะก็คิดดู วันหนึ่งมีสองรอบนะครับนะเพราะฉะนั้น รอบหนึ่งก็คือห้าแสนถึงแปดแสน นะครับรายได้นี่มหาศาลนะครับ นะแต่ รายได้ที่ให้กับกับเหยื่อนะที่เป็นเด็กนะถ้าเด็กผู้ชายก็ให้รอบละห้าร้อยนะครับถ้าเด็กผู้หญิงนะก็ สองพัน นะครับซึ่งเป็นรายได้ที่น้อยมากนะครับแล้วก็เป็นการทำลายชีวิตจิตใจของเด็กโดยชัดเจนนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนะจากผลการดำเนินการเนี่ยเราตรวจสอบพบแล้วจึงเข้าทำการจับกุมในส่วนคนจีนทั้งหมดมีสิบคนนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ คนลาวแล้วก็คนไทยที่ร่วมกระบวนการนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะมี คนไทยและคนลาวที่ร่วมกระบวนการนะครับก็เหมือนที่เรียนว่า คน คนเหล่านี้นะครับนะจะมาทำอะไรในเมืองไทยเนี่ยถ้าคนไทยไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะมันต้องมีคนไทยนะที่เอื้ออยู่ตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เราได้จับกุมไปแล้วแล้วก็ดำเนินคดีความผิดในเรื่องความผิดตามพรบค้ามนุษย์นะครับนะ ผมก็ต้องกลับเรียนนิดนึงว่า หลังจากที่มีการจับกุมแล้วนะครับนะแล้วช่วยเหลือเหยื่อทั้งหมด ยี่สิบเก้า รายแล้วนะครับ ประเด็นหลักก็ต้องไล่ย้อนกลับนะครับว่า ในส่วน กลุ่มนี้ เขาเข้ามาอยู่ได้ยังไง นะครับ แล้วมายังไงก็คือเราตรวจสอบย้อนกลับก็มาในช่องทางของธรรมชาตินะครับนะเอ่อแล้วคือกระบวนการดังกล่าวเนี่ยนะเป็นกระบวนการที่ทำในประเทศลาว ทำมาแล้วนะครับแต่ปรากฏว่ารัฐบาลลาวเนี่ยมีการปราบปรามจับกุมอย่างหนักหน่วง ก็เลยข้ามมาฝั่งไทย ก็มาทำในประเทศไทยนะครับ แต่เหมือนที่ผมเรียนนะครับว่า เรื่องค้ามนุษย์นะครับนะมันจะมีอยู่สองส่วนนะครับหนึ่งคนไทยปกตินะสองเจ้าที่รัฐ ถ้าคนไทยกับเจ้าที่รัฐไม่ให้ความร่วมมือเรื่องนี้ทำไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นผมเองกับท่านผู้การกับท่านรองพิเชษฐ์รองผู้จัดการภาคห้าก็หารือกันนะครับนะเมื่อเราสืบสวนและพบการทำผิดว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์นะครับนะมีการจ่ายเงินยอดแปดแสนให้กับตำรวจนะที่เข้าตรวจค้นในครั้งแรกนะครับนะเพราะฉะนั้นวิธีการในการตรวจค้นนะ เดือนมีนาคมนะครับนะช่วงปลายเดือนนะครับ มีตำรวจ สืบสวนนะเข้าทำการตรวจค้น บ้านหลังที่เป็นกลุ่มคนจีนจัดให้มีการ ร่วมเพศ การร่วมเพศเนี่ยเมื่อส่งภาพไปก็อยู่ที่ทาง ผู้ชมนะครับผู้ชมอยากจะให้ทำอะไรนะครับก็สามารถร้องขอได้หมด นะครับอยากจะให้ถอดเสื้ออยากจะให้ ใส่เสื้ออยากจะให้ใช้ไว้ใช้อวัยวะเพศอยากจะให้มีการร่วมเพศแบบไหนหรือเปลี่ยนคู่สามารถร้องขอแล้วก็ทำตามร้องขอได้หมด เพราะนั้นก็จะเป็นที่เดี่ยวดีใจในเรื่องของแพลตฟอร์มจูโซ่ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็ถือว่าดังนะครับนะฮะในประเทศจีนนะครับ และเพราะฉะนั้นมีผู้มีผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับนะในแพลตฟอร์มเนี่ยอยู่ประมาณสามล้านเจ็ดแสนคน นะฮะก็คิดดูแล้วกันนะฮะเยอะขนาดไหนนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้น การไลฟ์สดแต่ละครั้งเนี่ยมีผู้เข้าชมเนี่ยถึงสามล้านเจ็ด นะครับ นะเพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยก็เรียกว่ามหาศาลนะครับ นะเพราะฉะนั้น ในส่วนตำรวจนะครับนะที่เข้าทำการตรวจค้นและพบผู้ต้องหาแล้วไม่ทำการจับกุมนะครับพร้อมทั้งยังได้รับผลประโยชน์นะด้วยจำนวนเงิน ครั้งแรกแปดแสนบาท นะเพื่อแลกกับการ ไม่จับกุมไม่บังคับใช้กฎหมายนะครับแล้วก็พร้อมทั้งยัง ให้มีการเรียกรับเป็นรายเดือนนะเดือนละหนึ่งแสนบาทนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำให้การนะของผู้ที่จ่ายเงินนะครับ นะซึ่งผมว่าท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายแล้วก็ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะครับเราก็หารือกันนะครับว่า แล้วก็รายงานท่านผบตรไปนะครับนะวันนี้ท่านผบตรนะจึงได้สั่งการโดยชัดเจนว่าให้บังคับใช้กฎหมายโดยเด็ดขาดนะครับและไม่เลือกปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ต้องทำให้ตำรวจทั้งประเทศเห็นนะครับนะว่ากรณีคดีค้ามนุษย์ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นทหารและตำรวจนะเพราะที่ผ่านมาล่าสุดจังหวัดเชียงรายเราก็มีการจับผู้พันทหารไปหนึ่งราย นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับตำรวจนะครับนะเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างนะครับว่ากรณีการดำเนินคดีนะครับความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับไม่เหมือนคดีอื่นนะครับเมื่อมีการดำเนินคดีเมื่อไหร่นะครับจะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางในการเงิน นะครับแล้วถ้าเป็นคนต่างชาติเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับก็ต้องตรวจสอบย้อนกลับ นะครับว่ามาอยู่ยังไงเข้ามายังไง นะครับแล้วทำไมถึงมาอยู่ในเมืองไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากนะครับ ในส่วนตำรวจนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเองเอ่อและผู้กำกับหัวหน้าสถานีทั้งหมดนะครับนะขอให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วไปกำกับดูแลลูกน้องตัวเองนะครับนะ ลูกน้องตัวเองต้องอยู่ในกติกานะครับนะต้องอยู่ในกรอบวินัยนะครับนะไม่ใช่เป็นเจ้าที่รัฐแล้วไปเรียกรับเสียเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจทั้งสี่รายโดยการขอมัดหมายจับต่อศาลอาญาทุจริตภาคห้านะครับซึ่งศาลอาญาทุจริตภาคห้าก็ได้มัดหมายจับมาเป็นทั้งหมดสี่รายเป็นรองผู้กำกับแล้วก็เป็นนายตำรวจรองสารวัตรสองนายนะรองผู้กำกับหนึ่งนายท่านประทวนหนึ่งนายนะครับ นะเพราะฉะนั้น ได้มีการ จับกุมดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสอบสวนสืบสวนคดีนี้นะก็น่าจะ หมดประเด็นนะครับนะแล้วก็ จากนี้ต่อไปก็จะเป็นการตรวจสอบในเรื่องของการยึดทรัพย์นะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายฟอกเงินนะครับนะกรณีการยึดทรัพย์ส่วนคนจีนอีกหนึ่งคนนะครับที่หลบหนีออกไปได้นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าขบวนการเลยนะครับ วันนี้เราจะทำเป็นหมายอินเตอร์โปลเป็นหมายแดงนะครับแล้วก็ดำเนินการในช่องทางอินเตอร์โปลทั้ง ในเรื่องของ ทาง เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะเพื่อจะเอาตัวผู้ต้องหามากระทำผิดที่กระทำผิดมาลงโทษให้ได้นะครับผมก็ต้องเรียนต่อไปนิดนึงครับว่า ในส่วนผู้หญิงไทยนะครับอีกหกคนนะครับอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าสื่อก็คงจะถามนะ จากการที่ผู้หญิงไทยหกคนนะครับ ถูก เอาไปทำงานที่ประเทศพม่านะครับตอนนี้ไปอยู่ในเมืองป๊อกนะครับของกองกำลังของว้านะครับซึ่งมาอยู่ในการ ดูแลของรัฐบาลพม่านะครับวันนี้ผมเองก็อาศัยความร่วมมือผ่านแดนนะทางข้างนะจนกระทั่งสามารถช่วยเหลือตัวผู้หญิงทั้งหกคนได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้ผู้หญิงทั้งหกคนตอนนี้อยู่ในความปลอดภัยแล้วนะครับก็อยู่ในมือของตำรวจว้านะครับซึ่งจากการพูดคุยกับทางตำรวจว้านะครับก็ตำรวจว้าก็จะ มีการดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีความผิดฐานหลบหนีเข้าเมือง นะครับแล้วก็จะผลักดันแล้วส่งกลับมาให้เราก็จะส่งกลับมาให้เราที่บริเวณรอยต่อคือท่าขี้เหล็ก นะครับนะเมื่อเรารับตัวแล้วนะครับ ผมเองก็ต้อง ให้มีการสอบสวนในรูปของแบบสหวิชาชีพนะถ้าเป็นการสมัครใจไปเองนะครับโดยที่ไม่ใช่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์นะครับแล้วออกโดยช่องทางที่ผิดกฎหมายไปทำงานโดยที่ไม่แจ้งให้จัดหางานจังหวัดทราบนะครับก็จะต้องดำเนินคดีทั้งหมดทั้งหกรายนะครับคือต้องเข้าใจนะครับว่า วันนี้ต้องฝากถึงคนไทยนะครับนะที่พยายามลักลอบเดินทางไปทำงานในต่างแดนนะท่านอย่าคิดนะครับว่า นะท่านกลับมาแล้วเนี่ย ไม่มีการ ลงโทษตามกฎหมายไทยนะครับแน่นอนเรื่องการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะครับ เป็นคนไทยเดือดร้อน รัฐไทยต้องช่วยเหลือแต่เมื่อเอากลับมาแล้วนะถ้าท่านสมัครใจไปเองนะครับไม่ใช่ถูกล่อลวงนะครับแล้วโดยเฉพาะสมัครใจไป กระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายคอลเซ็นเตอร์ นะครับนะหรือ การพนันนะครับกลับมาเมืองไทยก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับแต่เรื่องการช่วยเหลือ ทางรัฐไทยช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับนะฮะครับอันนี้ก็เป็นเป็นขั้นตอนนะครับนะคือมีคำถามอะไรที่เพิ่มเติมไหมครับสักห้าหกวันนะครับประมาณห้าวันนะเดี๋ยวกลับมาแล้วผมก็จะลงมารับเองนะครับและสอบเองร่วมร่วมกันทั้งหมดนะครับนะก็วันนี้เราก็ใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะครับ นะคืออันดับแรกต้องต้องช่วยเขาให้เขาปลอดภัยก่อนนะฮะเมื่อเขาปลอดภัยแล้วเราต้องมาไล่ว่า เขาไปทำอะไรนะสมัครใจไปไปขายบริการจริงไหมนะสมัครใจไปทำอาชีพอะไรนะนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเรามีหลักฐานทั้งหมดอยู่แล้วทั้งคลิปวิดีโอต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ถูกบังคับไม่ได้ถูก ใส่กุญแจมือไปไม่ได้ถูกซ้อมไประหว่างเดินทางไม่ได้ถูกคุมคุมขังนะครับอย่างนี้ก็ต้องมาดูต่อว่าที่ออกไปเนี่ยออกไปทำอย่างเงี้ยออกไปโดยชอบหรือไม่นะครับถ้าออกไปไม่ชอบนะครับก็ต้องดำเนินคดีสองพรบนะครับนั่นก็คือพรบแรงงานนะครับซึ่งเป็นกฎหมายของกระทรวงแรงงานแล้วก็พรบตมนะครับถ้าท่านไม่มีสตางค์เสียค่าปรับนะครับก็ต้องส่งฟ้องนะต่อศาลจังหวัดนะครับนะวันนี้ดำเนินการโดยชัดเจนนะครับนะแต่ถ้าท่านถูกหลอกไป ก็ต้องไล่ย้อนกลับไปยังโมเดลลิ่งทั้งหมดนะครับนะที่เอามาดำเนินคดีความกับโมเดลลิ่งทั้งหมดนะครับแต่วันนี้เบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกับโมเดลลิ่งแล้วสอบปากคำไว้แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเมื่อเขากลับมาเราต้องสอบปากคำอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ ครับครับสื่อมีคำถามอะไรไหมครับวันนี้เราพยายามทำอย่างชัดเจนนะครับ
ตำรวจทั้งสี่นายนี่ได้ถูกตั้งข้อหาอะไรบ้างครับ
วันนี้ในข้อหานะครับเดี๋ยวผมผมอ่านข้อหาที่ชัดเจนให้ฟังเลยนะปปชเนี่ยจะส่งกลับให้เราดำเนินคดีหรือไม่นะครับนะถ้าปปชส่งกลับให้เราดำเนินคดีเราก็ต้องดำเนินคดีไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับแต่ส่วนหนึ่งแล้วผมเองก็ให้ความเป็นธรรมในเรื่องของการต่อสู้คดีนะครับนะเพราะฉะนั้นยังไงก็เป็นตำรวจเราก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับนะแต่ว่าวันนี้การบังคับใช้กฎหมายสิ่งสำคัญนะครับนะคือเราต้องยึดหลักก็คือทำให้ประชาชนเชื่อถือนะครับนะแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับนะผมก็เรียนไปแล้วว่าก็ต้องฝากถึงตำรวจทั่วทั้งประเทศนะครับสื่อก็ต้องเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะเพราะว่าจะเห็นไหมครับว่าคดีค้ามนุษย์ทุกคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะเจ้าที่รัฐต้องมีร่วมด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองจึงต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะเพื่อจะให้เข็ดหลาบเสียทีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากนะครับว่าคิดว่าเรื่องอย่างนี้คงจะไม่มีแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องการเอาคนมาการขายคนการ ขนคนนะครับเหล่านี้เนี่ยทำไม่ได้เลยนะครับนะถ้าไม่มี คนไทยหรือเจ้าที่รัฐร่วมมือนะครับนะก็ต้องกล่าวเรียนว่า ถ้าขจัดกระบวนการนี้ไปได้เนี่ยนะครับ การค้ามนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยก็จะทำยากขึ้น นะเพราะฉะนั้นรูปแบบเนี่ยก็มีไม่กี่รูปแบบหนึ่งนะครับการ ขายประเวณีนะ ล่วงละเมิดทางเพศนะครับของเด็กนะครับแล้วก็การขนคน นะรูปแบบนี้ท่านจะเห็นว่ามีไม่มีไม่กี่รูปแบบนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้การบังคับใช้กฎหมายเราต้องดำเนินการอย่างจริงจังนะครับนะ
เบื้องต้นจะมีการดำเนิน
ก็ให้เขาประกันตัวนะครับตอนนี้ก็ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับนะเพราะเขายังเป็นตำรวจอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ให้ออกอะไรใช่ไหม
การดำเนินการเรื่องให้ออกหรือไม่ออกเป็นเรื่องของของผู้บัญชานะครับนะคือ การจะให้ออกหรือไม่ออกเนี่ยก็อยู่ที่ผู้บัญชาก็คืออยู่ที่ผู้บัญชาต้นสังกัดนะครับก็คือท่านผู้การพิจารณานะครับนะว่ากรณีที่เขาอยู่ราชการเนี่ยจะเกิดความเสียหายหรือไม่นะครับถ้าเขาอยู่ราชการแล้วก็ไม่มาแทรกแซงพยานหลักฐานต่างๆนะครับไม่ทำให้พยานหลักฐานต่างสูญเสียไปนะครับอย่างนี้ก็สามารถอยู่ราชการต่อได้นะครับซึ่งวันนี้ท่านผบตรได้แต่งตั้งผมเองเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับ นะเพราะฉะนั้นการที่ท่านผบตรแต่งตั้งผมเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนก็เป็นสิ่งบ่งบอกชัดเจนว่าท่านผบตรท่านเอาจริงเอาจังนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็จะไม่ได้ให้จังหวัดหรือภาคทำเองนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ไว้วางใจกันนะผมก็มากำกับดูแลนะครับแล้วก็ร่วมกับท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับ
คน
ในส่วนเด็กก็ถ้าเป็นเด็กนะครับวันนี้อยู่ในความดูแลของพัฒนาสังคมจังหวัดเชียงรายนะครับนะแล้วก็เรากำลังเร่งรัดอยู่ในเรื่องของการเยียวยานะครับเงินก็จะมีสองประเภทนะครับหนึ่ง เงินเยียวยานะครับนะสองก็เป็นเงิน สินไหมทดแทนนะครับนะจะพยายามเร่งรัดให้เร็วในส่วนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็พยายามเร่งรัดเพื่อจะส่งกลับเข้าไปยังประเทศบ้านเกิดนะเพื่อให้เขากลับไปสู่อ้อมอกของพ่อแม่เขานะครับนะส่วนที่เป็นเด็กไทยนะครับเราก็พยายามเร่งรัดในเรื่องของเงินสินไหมทดแทนเงินเยียวยานะครับแล้วก็ เพื่อจะส่งกลับ ไปยังบ้านเกิดในประเทศไทยของเขาเช่นเดียวกันนะครับนะครับผม
ในชาร์ตนี่จะบอกว่าส่งให้นายหลิวตลอด